ประเทศไทยมีน้ำบาดาลกักเก็บใต้ดินมากถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านลูกบาศก์เมตร และนี่คือความหวังใหม่ของเกษตรกรไทย กรมทรัพยากรน้ำบาดาลแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยการเพิ่มน้ำต้นทุน และระบบกระจายน้ำเพื่อเยียวยาเกษตรกร เร่งขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเสริมทัพให้กับภาคการเกษตร พร้อมระบบสูบน้ำบาดาลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้เพิ่มมากขึ้น
ถ้ามันมีน้ำมันก็ได้ได้เพิ่มขึ้นอ่ะจากมันอ่ะถ้าว่ามันเนี้ยเราได้ไร่หนึ่งสองตันใช่ไหมต่อไร่เพราะเรารอน้ำฝนแต่ถ้าว่าเรามีน้ำปริมาณมันก็จะเพิ่มขึ้นขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่มาตั้งโครงการให้ให้เราตรงนี้ได้ได้ชาวบ้านช่วยกันร่วมกันทุกคนได้ใช้น้ำร่วมกันจ้ะ